ส,สวัสดีค่ะสบายาดีทุกคนสวัสดีปีใหม่แล้วน้ำทะเลหอมเลยทุกคนหลังจากที่ไล่ซดมือน,นหันหนเังพี่น้องไล่ซดอันมือแดงป,ปะไปลืมแล้วเนะทุกคนมือน,นัอน,นแหละมือเขากินข้าวจี่มือซื่อนี่นมือซื่นนี่นะเขาอยากกินขนมอันที่ว่าเขาบอกอันพี่น้องเอฟซีพังนะขอบคุณพี่น้องเอฟซีเนาะที่ให้อ่าคำแนะนำมาหลายหลายจนเขาไปเบิ่งในยูทูปพี่น้องที่ว่าเขาอยากกิน โมเมนต์ช่ว่เพียงแต่ว่าเฮาอยากเหตุคลิปแหละแบบเฮาคึดคอนเทนต์มาได้อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นความอยากกินของเฮาแต่แบบแต่โดนมาแล้วนะขนมนี่นะอีพอแต่ก่อนเราไปเหตุงานอยู่ไทยเนาะอยู่ทางผักต้ของไทยนะพี่น้องอยู่ทางใดหัดบุหูคือกันเนาะแต่เราไปอยู่เรือประมงอย่างนี้แหละอีพอแต่ก่อนเราไปเหตุงานแล้รบที네่นน้นเราไปเหตุส่วงแบบยำเกี่ยวข้าวแหลวแบบนี้แหละอีพอเราไปไปเหตุงานแล้วก็ส่วงไก่ทอดยำดำนาเรามาเรามาเราซื้อเสืยอแขนยาวมาให้รัดก็บอกว่าสองโตหลัดจำได้ว่า เสืออันขนมมาพี่น้องขนม,ขนมยังว่าเออขนมใบจากมาแล้วนาะขนมใบจากคือถึกแล้วถึกแล้วแล้วสือมาแล้ว,วยังบ่ท่านแหละอันนะ ทีมงานบอกอมาเราวสื่อมาไหนยังบ่ท่าหลักอะยังบ่ท่าลักแจ่งแต่พี่น้องสลัดกับบอกออกอกินเบิดคืนประมาณสี่ถุงกินจนเบิดเลยบุหรีจตกเสียนบุหรีจตกห่อเลยตลาดแต่พี่น้อ,องได้กินครั้งแรกในชีวิตกินแล้วแหละกับบุกหูเลยว่าขนมนะมันสื่อ,อยังตอนแรกเลยข่ะใจ๊พิษว่ามันเป็นขนมอ่าเขาเนี้ยปิ้งแล้วขนมแบบเขาปิ่งนะขนมปิ้งกับกิดว่าเป็นขนมปิ้งรายการขังที่สองหลัดเคยซิมอยู่แซวนะที่อยู่ไทยเนาะอันนี้บ่แน่ใจคือกันเนาะทุกคนมันมันแซ่บนะแบบมันมัน ผู่นะทุกคนมันมันหอมอกเผาวแหละกัมันหอมหวานมันนะนะตัดแบบกินแล้วมันติดใจเลยแต่ว่าชาวแปรยังไม่เคยกินแน่นอนเลยแปรเคยลรากำลัจักเลยนะพี่น้องกระดานซื้อมันยังขดนะในยูทูบจนเหนื่อยยังบเห็นจนแบบหลัดขิดออกจนไปถามพี่น้องหลายๆซดคำถามคือสิบวได้กินนะมือนี้ดอกพี่น้องอันนี้ยังว่าเราจะกินดอกยังกลังมาหาไปตองกล้วยไปห้องนั่งกันนะแปรตัดดแ้วระวังนำยางมันถึกเสือเด้อตัวสีงามๆเนี่ยบอลมันงามผักอ่าถึกเสือในเว้ย วานเพิ่นลดแล้วเนี่ยระวังระวังเอาสามแต่วงเดือสลัดจัวสี่สี่อธิมาตี <laughs> เดี๋ยวว่า่งเราพี่น้องว่าซีมือเฮานี่ลองซีมือใหม่มันจะเป็นอะไรเราลดสาปเอาโย่ะทันงละเคยเฮ็ดจักเทื่อมีความโชคกินกินขน,นมเมนูโปรดเฮาทุกคนปกติแล้วสลัดบ uh ่ huh. มักของหวานเนอสลัดมักแต่อันอ เมนูแบบรสจัดหรือว่าพวกย่ำพวกขนมจีนอย่างแบบตลาดบักไกยมะคองหวานแต่ว่าขนมนี่นะเป็นขนมที่แบบเขากินครั้งแรกแล้วเขาหมักเพราะว่ามันบู้นะขนมไทยหลัดหมักอยู่ขนมใบจากแล้วก็ขนมยังว่าขนมต้มต้นแปเนาะที่มันเป็นหัวงอกันเด้ที่มันมีใส่มะพร้าวกันเด้แมนยอขนมยังกะขนมใบตาลขนมใบตันอ๋อต้แปหมักขนมลูกตันแต่เขาหมักขนมต้มยังไลยเน่านะ น no <si ah, ั่นแหละนี่นะมักของหวานอันนี้นะอันนี้บ่มักของหวานทุกคนเป็ข้าหวานผมมักของหวานเนาะพี่น้องแต่ว่ามักหวานใช่ไหมักของหวานแต่ว่ามักหวานมักไปตั้งสองอย่างโดยโดยเขากล่องเว้ยแหละนะเขากล่องสองคนเว้ยแหละน้องก็ว่าได้เราเอาอันเผาข้าวกันนะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดขนมมันต้องมีกะทิมะพร้าวน้ำตาลเนาะทุกคนถ้าขาดพวกนี้คือบ่แม่นขนมเนาะแฮ่บ่แม่นเนาะบ่แม่นของหวานอันนี้เป็นขนมหวานเนาะทุกคนเขาเอิ้นกะละแม่ภาษาไทยกะละแม่ขึ้นยังไป บ้เคยได้ยินเออคนได้ปลาปลาตะเพียนเอาเออตัวใหญ่อยู่เนาะปลาตะเพียนเอาปลากับปลาตะเพียนเอาเกลือหัวอาหารมันละหวานลงไปมันก็ลับเลยเนาะครบก็ได้เออได้นั่นได้น şey ่ะปลาในค่ำนั่นปลาในค่ำนั่นนนะบัมปลาดุกก็มีก้อนมากินหัวอาหาร สงสัยมันเดยให้ขนมเอิดำนเอินดำายขาทหินเนาะแปลๆหลับเอาขาสิหมดตัวเองเดียนางเวดมันต้องตัวแดงจะแปลขาข่าวทุกคนอันนี้อะหนำเหียบแล้วหนำคือบุมีมีแหละแกมดป้าให้มาครบกัน มาคอยอีกแงถึง F G แล้วเตีหนาเออหนา F G แล้วแป้งขาวเนียวดำละเอียดพิเศษตาบัวลอยทุกคนหาไปซื้อน้าตลาดจะหาจนแบบหาจนแบบตลาดปิดเขาไปเนาะบมีเขาบอกบมีเข้ขาบอบมี่ว่าตลาดกับบูมี่เข้าไปเห็นดูผ่านเดียว อผ้าเ้าเป็นพี่น้องแกเอาจนอนนั่นวันอดยังเรียนหนาบนมึงเนี่ยวันด้ผ่านคนข้อไมร้ันว่ทิมนดมหวานรีบไปนำเ้าคือหวานจับเอาดูงอมิดปะเนาะเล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 เละยกินรถกินประนล้วจเอาเกินอะไรก่อน เือแต่กบอันผัวหวานแฮะนะกันแฉบเนาะแฉบเนาะมากินนะมันเงียอ่ะพาดูจะแปะกินโมเป็นกินนั่นเบิร์ดโลดเหมืหนคุ้มจะเปลี่ยนเอาขนมเนาะไกะเก็ดมะพร้าวตกแซนก็จะไม่ได้เปลีอยนแล้วยาเสียนมาเห็ดอันนี้กันทุกคนเราเห็นในยูทูบเน่ะเขาจาะอันมา เอาข้าวเหนียวดำลงก่อนเนาะแป้งข้าวเหนียวเดี๋ยวเนี่ข้าบวบัวเดี๋ยวเอาอันขาน้าวซดเนาะเอาเป็นแปงน้งข้าวเหนียวดำดลอ่าถุงหนึ่งก็ไลยแล้วเนี่ยถ้ามันเลือดก็บ,บวเป็นยังเนาะว่าเห็ดขนมมกเอาข้าอยากกินขนมมกทุกคนเห็นในยูทูบนะ,ะเขาแปง้งข้าวเหนียวดำเนาะทุกคน,น,น,อนบอ,อเอาน้ำกะทิใส่เลยข้าวกวนใส<ช>่น้ำกะทิเอาข้าบึงในยูทูบเลยคือว่าแล้วเนาะผู้เบิ่งกับผัวบิ่งทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ซีเฮ็ดขนมวานนีโบหัวมันสีออกมาแบบใดเนาะถามมันเบิดเสือกแจ็บถามมันเลือเดเยวบกแจ็บเนาะทุกคนอันนี้คือน้ำตาลอ่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บอันนี้น้ำตาลขาวคือกันเดี๋ยวเอาซีมาปุงเนาะให้ทุกคนเทเขาเนียวดำลงแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสะเอาอันเขาเนียวดำเนาะแปะเขาเนียวดำซื้อมันห้าเสียเอาน้ำตาลอันนี้ลงใครเห็นในยูทูปเขาเห็นแบบนี้นะทุกคนอันน้ำตาลอันนี้น้ำตาล ปิ๊บน้องเขาเอินนเ่อนอะเรืยกว่าน้ำตาลมะพร้าวอย่างสักอย่างนี่ยบุ๊คหัซื้อมันแล้วทุกคนเดน,นี่ตาเนีบ่บอกโดยโดยครับใส่ร้ายหน่อยอันนี้แล้วแต่ห้าสิบมักว่ารสชาติแบบใดเนะาะทาพิษผ่าอันใดก็คอมเมนต์บอกได้แล้วทุกคนแต่ว่าสลัดอยากกินนะก็เลยเห็ดมักเห็ดยังที่มันหยากหยักนะผัวยังที่มันหยากหยักเพาเห็ดแล้วมันชีเสบเนาะพี่น้องนี่ขนาดไปหานเอาวันยังเขแป้งมาเลยยังเขาบอกว่าบุ๊คหัวตลาด ติดเยอะใส่ลงมือพ่อละบอน้ำตาลเขาใส่กะทินะทุกคนเนีย่ยใส่แบบใส่กะทิสดไปเลยน้ำตาลมันเขากับแป้งนะทุกคนแบบให้มันเป็นแบบก้อนเดียวกันเลยอืมเสื่อทงเดียวมาก่อนมะลายเ,เนาะมีความหอมเนาะทุกคนหอมมากัน้มบอยู่กะทินี่ อเออหยดกะทิบัพวยได้กันบวเติมหนักใช่ไหมบัแบบว่ากะทิแบบว่ามัานหยัดบัวพวพแบบนี้ชีพยหอมมัอมนอ่ะข้าสื่อโบราณเน,ะนา, <laughs> าะไม่เดียวเลยจังไปตรงไปทางร้านันจะได้ทั้งกลุ่มได้ทั้งฟ้าหอมดีทุกคนเหม่่้าหดแล้วพี่น้องส่วนมือนีนะเมื่อวานเน็กส่วนแลัดปวดแขนจนจะหายก็หลับเลยแหละ มันเป็นแป้งงามเลยไปมันเป็นแบบดํนนางามเลยแต่วันนี้เราเห็ดอันขนมมกขันอย่างเห็ดไหนขนมกนขนมกขางามกระสือแป้งข้าวเนี้ยวมาเห็ดแต่ก็ได้นะทุกคนโดยทีปะต่องนะโดยทีปะต่องใส่ยังไงใส่กอส่อนเขาอันนั้นเนาะเสียงดังนจังหน่อยนะเพราะวบานกระไก่กระเจา้าหัะกระเจ้าเ,าเห็ดย่างไรงัวจัก <laughs> เอิดยยวะเฮ้ย้อเอดลยนชิพ่อเยู่เอาน้ำเสเอานนใ้านหนังาหนังผ่าเส่าเนะพอดีแล้วก็เิ็งเห็ดกัะเจี๊บน้ากัเขาจะจำมาส่็

จะไปได้เลยเจ้าเคยอยู่ไทยเจ้บุตรตากวะเจ้่เคยตัวนี้ไงตัวนี um> ้เจ้เคยปะอือเคจ้่เคยเจ้ากู่ขอนมกะละแมเออหู่นักอยู่อันนี้แหละอันนี้แหละเอาวะพวกกะปุลเดียวกันเออใช่ไหมนะที่กองห่อจะไปไปตองยาวๆเนี่ยยาวๆนะเคยกินปะแซ่บยร่งปะแซ่บทะเลาะเจียดนี่แหละอือแซ่บอยู่จ้าเคยกินอยู่ใช่จ้าเคยเฉยๆใช่ค่ะข้าแก่ซื้อมาให้กินให้งานบ้านงานบ้าน่ะงานบ้าน คนจีนมากเลยเอคนจีนเขาคนจีนว่าขนมอันที่เขาห่อใส่ใบมะพร้าวยาวๆเหมือนเด้อือคนจีนเขามากบอกจีนคนจีนขนมไทยบอกไทยก่อนเลยเออขนมไทยที่ใส่แบบนันใส่ใบมะพร้าวนี่นะใส่ใบมกพร้าวนี่อจะเห็นเป็นบอกบวานคน มันเลยถอดล่งสมหัวเด้อเขาห่อนะเขาห่อได้เฮานะฮะอยากกินได้แล้วเฮาเคยกินอยู่ไทยเฮานะเฮาอยากเฮ็ดเฮาเฮ็ดบักเป็ดเฮาบ่จักซื้อมันแล้วเฮาเฮาเฮาไปถามพี่น้อง FC ใน YouTube แล้วเขาบอกมาแล้วเลยมาหนักเออแต่จักมันสิเป็นอะไรเห็ดเฮาบ่เคยเนแล้วก็ลืมลสูตรมันนะกนก่อน่อหน่อยนี่มันบ่ได้แล้วมันคือดเลยไว้กกลองเด้อบ่ได้เฮ็ดได้บ่ เอาหลังสบายดีกล่องด้วยสบายดีทุกคนบิงแม่ผู้ชีบิ้งแบชีไปตองมานันชีห่อไรเอเลยเขาได้จนะเขาเ็ดเป็นอารันสารบ่่าสารลนเนาะเขาบดใสารที่เขาหาห่อจะ่ใบตองเอรยเออเขาลรมใส่กันเลยน่เหมือนเขารใสกันเลย มันห่อปะไรดอก้วยน้อยมันกัดตาเนะนิดนิดเขาห่อจากอันกันผ่าอันเดียวกัดตาเขห่อคะเจ้าเคยกินอยังไงห่อ really: กัดตาแม่จะเคยกินยังไงตัวก็ห่อใช่ไหมแม่เคยไกินเคยเขาจะต้องเคยกินไปอีกหัวเคยเสียงหน่อยู่เขาห่อแล้วนี่เคยนไหมเคยจำนี่ล้วก็เห็นแล้วนี่อืมอันคือมัดป่ได้แล้วการยิ้มใส่วะ มันไม่น้อยเป้ะๆถึงหนึ่งเนาะอ่าเป๊อีชานก็ซื่อไปผากใ้เอยนะบอกอลระถ้เราเคยกินเขาอีก่อสื่อมใไ้อีกกอสิจักอไม่น้อยไปๆเ่น้อยปแปๆนเกินคำหนึงแล้วมันก็เบิดเด่นแล้ว้ยังไส่ใส่้กับโบหัวรอกแต่ว่ามันโบมีใบจากอันนี้เขาห่อใส่ใบจาาเขาบดห่อใส่ใบผ้าแมาไปตองกวยมาหอดูทะไม หอมกับบเป็นคือมอเคยเดยอดมกขนมเนาะหอนัันนี้หอมคัออนหอจะไปตองกวยโบถิมกิ่ซื้อได้เนาะคือโบราณถิมได้หอมอยากกินลย,น,ยนี่มันย่อ่ลงนี่ก็แซ่บออหอมหวานมันทุกคนเขาเห็นหายเป็นนันดนอยู่แล้ว,วมันแล้ว,ลวมันไหลออมันก็เป็นสูตรมันนันดนีมันขลุนบอล เนี่ยตัวคนเขาเห็นนะมันมันมัน,ม,น,ม,นมันเป็นสูตรแล้วเนาะที่เขาเห็นใน youtube แต่ว่าขอเชียก็คือเขาห่อจะไปไม้เผานะบ่ะได้แล้วเขาซิอิ๊วจะไปต้องกล้วยมันจะเป็นแรงจูบนี่นะคนดีลีโลซิมบงนะแซ่บแซบแล้วมมนะลก็หอมพร้อมแตะข้างแต,แตนตัวคนไม่ได้คนใช่เนาะไม่ได้หนุนขาเละ หแล้วค่อมาเบิกอันโน้มเป็นยังเดียดอยากเทุกคนคุยการบอกไปกินอยู่จังหวัดสะเสิงเซาสะเสิงเซาเหมือนสะเสิงเซาไปเลยสะเสิงเซาเขาเจับขายขนมใบจากกินแล้วมันบื่อได้พากันพี่น้องขนมใบจักเว้ยบอกไปแล้วบัตรเป็นยังเกิร์นใบจากเนาะ เห็ดบุเป็นต่อมแบมันเห็ดเนี่ยไดอีเมลเราเห็ดเป็นแบบไปตองกลวยในห่อพริกปุ๊บมาทำมันกำกับเอาะเ้นาแนั้นลยาให้อีเมลมาลำบากลำเลยมเลยเราอากาาเ็กหน่อยก็มาเย็นผาสลาบที่มันหอมเนียทุกคนมันแตกกันเลยหอมอยู่ด้ได้อยู่ด้ย มันแห่งแล้วมันก็ติดแต่แม่มันมือดรรายอะไรนะมันสูตรคองมันอยู่อีแม่เราอ่ะลาเห็ดพิษสูตรหอวอีแม่เราบุหัวเขาเจาเห็ดแบบไหนเราเคยห่อแต่ขนมมกขนมโมขนมเทียนเมงในเมืองมันเป็นสูตรนั่นนี่ได้ไหมสูตรแล้วแล้วนั่นนี่แล้วก็ห่อใส่ใบตองแล้วมันโยดออกมาแล้วเขาจี้แล้วมันกระิหอมอ่ะโกยสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้กินมันสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ป็น สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นเอ้ีแมียวเก่งลีจมเป็นเมียหอบานเนาะเปิงหาสิลองหอสบยเดียวเสห่อเดียวเราไปต้องเราไปต้องเปนบมากันนะเปนะไเนี่ยเราใหม่อันเป็นอะไรเนาะ้ยทำไม่ตกน้ำผลขานี่เอนี่นอกจากว่าหอใสบียตองเลาเห็ดยังไงเนาะคอมเมนต์บอกไดดเอพี่นะที่ทำกินเลยเพราะว่าหอเสบยตองมัน มันเปลืองใบตองมัาเลี้ยงใคหม่ใส่ได้ก่นหน่อยใหม่แล้วตอนนี้เบะเลยครับแม่มาเบิ่งเดียวใหมแล้วทุกคนสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ลงมือเหตุห้าหม่ะดอันนี้เรีกหร่อยมายืนถามตลอดอาออ้อ หอมดีิึงลองกินลองเมองกันเ่นน้องเ่็นสองคไต้อนนะันหนกูเห็นเป็นกูบ่หายเห <ENNIS> <bey ue S 1> ็นแล้วนะนุใครกูเจอว่เห็นกูเห็นหายแล้วเสีบคือกันอะไนี่นี่มันหอมคือกันอยู่ไอนนี้เข่าเพ้าอะเขาปิ้งน้องปิ๊งหอมดีบอหอมจ้ หวานพป็นผลองมั้งจะวาวๆอยากมันกันพอดีพอดีพอดีบอ่ะจะหวานใช่ทำอยู่ไทยน่ะบบทำไอ้ทำอยู่ไทยอยู่ไทยมันจะออกหวานกว่านิดนึงหวานแล้วก็มันหวานมันเอาว่าก้อนไหนก้อนมาด้วยทุกคนมันเป็นแบบกรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าต้นใหม่กินหวานมันขมนั่นนั่นนั่นใบตาลเนาะเท่ามี แฟนมันใหญ่กว่ากันแล้วแม่เอาจะน้องๆมาสิมาเฮ็ดเสียสูตรขนมไทยกะนําซอับนี่แล้วซอปสิว่าบ่เห็นสิแซ่บคือยงสิขี้โมเดาพอเียองยังบ่ทันได้ลอง้ยอย่าเียบงามเลยของอีแม่ดําปกลกินลงแม่มันกินบ่ได้เนาะนี่ตัวนี้บงนอายคือห่อสมเลยเนาะ เออแข็งกระเดีกระเดายมันชุกไววปนั่นบุบอกขน้มจีนเราเสือจะออกดูเสือจะนออดูนี่ปองนี้ไห้คืกกินหน่อยแท้ประเมินประเมินความเสีบขน่อยแท้กินคือบวเสียบลองมันุกคือเมมันหอเป็นลายไปได้หอมๆมันหวานแอบดีหวานับน่ อืแหวบื่อขนมมกอยู่หนึ่งก็จะขังมจะขอแกแบอะีแกว่าขนมหนึ่งมากมากมากเรื่มหอมต่างกันหอมต่างกันเอาเขาว่ามันหอมนะเขาอยางเอาแล้วพอเวลาเขาอยากน้ำจิ้หอมดริแบค่ดอมค่ะคลิปสับแผลชิมาครั้งแรกหวานปวดจุ แจ๊บกว่าขนมดกจ๊บแจ๊บชาชีไปอ๋อขักเรามกเทวีตองกล้วยน้มันหอมหอมเนาะกินใบอันกินมะพร้าวน้ำมันอมอยู่กับใบตองกล้วยมันคือข้าวมกแตนใบมะพร้าวน้ำมันนะนะมันไหมอยู่คนมันขมมันตาลเนี่ยขอดแจ๊บไปแจ๊บอีกทีแจ๊บไปดีเรา ตอนแรกกำลังน้ำบ้วนน้ำก็ว่ามันจะถิ่มกะน้มชื่อๆเราไปห่อผิดตะห่อใส่แมตองอันไม่เอาข้าวเสาวี่ยนี่เสแปรขนมโมกจ้ะวะขนมโมกฮะหอมน่าตอนแหลกคนเห็นยังเละๆดำๆเลยคนน่ะมันบอกคือขนมแต่เนาะบานิบาเสแปรกขนมโมกกินมึงดูก่อนเขาบอกว่าบอกก้อนบอกว่าเสบปะการันตีความอร่อยแน่นอน เออต้องไปน้ำเปิดฐานก๋วยเตี๋ยวก็ให้ก้อนแล้วไปน้ำซิมซิมน้ำซุปแับนี้นะแบ่งกันอีแม่เราแบ่งกันกินห่อนเลยกันทำให้เออซิมมันยังเปแห้งเลยหวานแล้วมันยังไงซิมหวานดีเลยหวานมันยังเมื่อบรรดีแหละไร่อะไรทำอยู่กันแม่แม่มากินเพอดีเลยแซ่บแม่กินเลยแซ่บอยู่หำ เจ็บอยู่ก่อนก่อนเลยทำไมหอมใบคัดวัชกรยามามกเป็นอุบัติเหตุกล้วมันน่าหอนดิเกิขึ้นซิวว่ะแม่เราต้องมีขอติของลูกสาวนะพี่น้องเราว่ากันเราเห็นจะอุบัติเหตแล้วซสำนี่แล้วก็เราว่าเราเห็นเขาเห็นนะเขาห่อใส่ใบตาลแต่ที่จริงแล้วอันโมเมนต์ใบตานนะมันเป็นใบจากใบจากอยู่ไทยมีนะอยู่ลาฮอนอามุมี่แล้วก็ขนมอันนี้นะ อยู่ร้านห้กับบมีขายเนาะทุกคนรับเคยก e ิน <Wellington. S 2> <millet S 1> แต่อยู่ไทยแบบนี่ไปอยู่ไทยเห็นนะเพราะว่าเ้ารอตลาดมาในคเัาเห็นแต่ขนมขนมเยอะพื่นมาซื้อเนาะแต่ว่าขนมไม่ได้มีสเปรกินแล้วพี่น้องคลองวานใช้มือเลยหรอไกระติกเปื้อนตึ้งกินแล้วแหละเวลาเขากินอันขนมที่มันมีกระทิบทำลายเขาซิมาไล่ลายกระทิบออกต้องเป็นลี่ายนยังทำตัวแล้วมันจะแข็งแขเนี่ยไหม่เนี่ยมันจะขมเนาะเวลาเป็นคลองวาน เมื่อมึงรอมาอมงกินมาเยแอรหอืมหอมเลยแซบแซบแซบหอมๆม่เนก่อนที่หอมนะวค่ะเอามากเผานะไปย่างไผ่ลมันจะหอมนะมากเาแล้วมันติดกระไพสิดความหอมแบบปิ่งนะแซบย่ติไพรก็แซบทุกคนทำกินได้แลาทำขายรวย

แต่ว่าเห็ดราจัดนได้ได้ครึ่งหนึ่งมแล้แต่ว่ายังบ่ได้เต็มรอยยังคือขันยำออมเงากะย่าซือมาทำหลังกันเลยผ่าก็เมื่อหล่นเคยแม่เมื่อก่อนหล่อเขาจะเมื่อห่อเสียใบตองนะมันบมเปื่องทุกคนห่อใบเดียวเด่นไปน้อยนหนึ่งข้าวเหนียแหนมไปเห็นต้น้าวโพดทุกคนจริงๆแล้วใบกาวโพดมาห่อกันเลยว่ออะไรอะลองมึงดูลองดูไปเด่นานี้ แล้วก็ปึ๊บๆซ้ำเนี่ยแล้วก็ภาพสนอันอย่างนี้ไปอย่างได้เลยสูตรนี่นะพรายเผ็ดได้เลยนะทุกคนแต่ว่ารสชาตินี่หลัดแนะนําเอากะทิใส่ร้ายกว่านี้เพราะว่าหลักน้ํหมักกะทิแบบมันมันมันเออมันฉีออกมันมันกว่านะอันนี้มันออกละมันหมดเนาะมันหวานน้ำตาลมะพร้าเกินไปแต่ว่าปกติแล้วมันจะต้องบมกมันกะทิร้ายกว่ามันจะสิกลมๆมันเป็นอย่างนะพี่น้องอาหารทุกประเภททุกอย่างเนาะเฮาเห็ดนะมันต้องมีพิดพาดหรือว่ารสสาติมันสิบ่วเต็มร้อยแต่ว่าครั้งถัดไปเฮาต้องแบบแสบกว่าเก่าเนาะทุกคนเพราะว อันนี้คือการเทียนหูนะแต่ว่าต่อไปคือแบบความแสบมาเนาะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มต้นเนาะมันกรอาืรสาติอาจชิบดเต็มหล่อยเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าแบบว่าเราเคยเห็นแล้วแหละฮากระสหูอันใดมันขาดอันใดมันเกินนะฮก็สิเติมใส่เนาะทุกคนคือแบบนี้แหละมันกระทมว่าแสบบอแสบเนาะทุกคนแต่ว่ามันชิหวานแต่ว่ามันชิบมันเนาะ้าแบบว่าขนมอ่าใบจากอิริทีรัดเคยกินอยู่ไทยนะมันชีแบบหวานมันเข็มข้นกินแล้วแบบมันเป็นซ้ำนี่ คำนะซัมนี่คำคำซํานี่หลัดกินนะคำเดียวเบิร์ตคำเดียวเบิร์เลยมันเป็นห่อใบจากน้อยน่อยหนึ่งแต่ว่าที่หลัดแบบติดใจก็คือขนมแบบน้อยน่อยซแบบซํานี่ทุกคนคมันเป็นยังมันคือแสบเขากินกินค,คำเดียวก็คือแบบว่ามัน,นติดใจเลยแลวแลวก็เขาเจ้านืา้อมันห่อห่อใส่ใบตองใบจากน้อยน่อยแล้วก็ห่อแบบย่างแบบต้องใส่เวลาหลายขั้นตอนหลัดวเนาะแต่ว่าตนตำรับมันหลัดคิดว่านะสิเป็นทางจังหวัดฉะเชิงเซาเนาะอันนี้หลัดคิดว่านะคิดว่าแต่บนเห็่ใจนะทุกคนบ้เ่าบ่า บวมมือกัเดี๋ยวแม่เียวไผมาให้บวมมือไผ่มาหายกระถางไม่เมื่อเลยนะเขาเจ้าะเอาไผมาให้ลูกเขาเจ้าข้า้งนี้ทุกคนท่านาวันบริคัรมาแล้วเาผิกมาแล้วไปตองมันพื้นแล้วมันพื้น เดี๋ยวถามเบิ่งตัวนี้นะว่ามันสิเครื่องอีเมยียอยู่ทุกคนตอนแรกอีเมีมากกับแบบขนมที่เ้าบุกขึ้เห็ดเนาะยังกะอย่างที่เ้าบุกขึ้เห็ดเนี่ยอีเมีเรามาแล้วกับซิตี้แล้วก็สีแนะหนุ่มพะว่าเราบุกหัวสูตรได้สูตรได้แพ็คก,กระปุจกจักแพ็ก,กระปุจกจักแพ็ก,กระเนะนุ่กันนะทุกคนก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าเขาเห็ดออกมาแบบนี้นะหาเบิ่งในยูทูปนะ,ขะเขาเจียวแบบขันบบข่นแบบเข้มข้นแบบนี้แหละนี่แหละพอดีเลยน <S <S เลยนาะมันโบติดใบตองแล้วก็บใบไม้ใบตองพอดีสุกเลยมันาแบบเป็นแป้งที่เเขาจา เห็นได้มาว่าเขามาเขาแล้วเขาปดมายังเหมือนข้าวหูกันเนะทุกคนแต่ว่าทำว่ากินแล้วมันอย่างโบสุข่างมันชิยงหงษ์ทองวันนี้ข้าวหมูกันพื้นระดแล้วปื้นระดับกิจตระกอบข้าได้คล้องแสบแล้วเาลืมส้วนข้าก็ส้วนเสาลอยกับเสาเมนะพี่น้องเสาพอดเราบวกกาส้วนเพราะว่าเมื่อนั้นนะตามเสาเมเป็นอย่างเราก็มาหลายชุดเมเราบวให้มานะจักรพี่น้องเอฟซีแปนะจีบลูกเละลายว่าจักเราจนห่วงมาไว้ไมาไว้ปิ้งปลาหนิ มาเลย <Bond> <t ans pakai> ใช้โอ<ห>้โ <Reid> อ้โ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 อ้มาเอามายใช้คือใบผ่าปิดปากไปใช่ไหมกินแ้วปเอาคือบปล่ไปค่ะกินขนมกินขนมสบายดีทุกคนใช้อะไรชุดละมันแข็งมาจากไหนถ้ามันแข็งแล้วมันจะขมเลยอันตัวนิ่มเนี่ยมันเสียบพอห้าใส่น้ำตาลลายพดน้ำตาลบดทงหนึ่งไปกินตะวันแตนกวาันนกวาที่กลมกลมก็เป็นนั่น เราเคยกินเอาฮ่าฮ่าฮ่าเสียก็ซิมบองนะทุกคนฮ่าเสียบอกว่าหาวอลรสชาติจริงเนาะแล้วเจ็บคอแล้วฮ่อนเสียบอกอีแม่ยังเสียบเอรนก็ยังว่าเสียบติดใจอีแม่ตอนแรกกันมากอ่ะหลักก็คอมเมนต์มาหลายึงแล้วว่ามันเละมันวเป็นตะกินต่อเห็ดอันนี้แล้ปัดกินเพราะว่าเสียบแป๊ะออกไปในสุกแล้วไงเราบ่งหูว่ะขนมอันนี้มันต้นตำรับมันเป็นอย่างใดแบบเขาเห็ดจากอย่างอย่างแบบนี้นะเราคิดแต่ว่าเขาคุดเอาเขากำมาห่อที่ซื้อแล้วเราหยันบัวเสียบมันหอมอยู่ หอมมะพร้าวหอมมะพร้าหายแพกกินน้ำเลยหายเพกินน้ำเลยหันหันเดี๋ยวันบีบอะไรเนาะเย่ยมนดีตัวนี้เสียดเสียดชีดำแล้วชิตกตงทางตกลุมอืงามเลยอยากขึ้ห่อระต่มนี่ตัวนี้่ายักซุกกันหอมมันหอมมะพร้าวยกสุกนางเวิดซุกสัมอะไรมา หอมได้ลูกกินจกัเจ็๊บคอเนี่ยนะสาลัดเนี่ยหอมนีปาหอมหมักเผาเนาะแบบถ้าถือก็ใหม่ไหมมันสิคมอืมถ้าถือก็ใหม่ไม่ชม เขาแบบเราะลอยกินกิเนาะกี่มันเราทุกคนแบบเขากินของหวานแดดโบราณกินแล้วมันสีเจ็บคอเนาะแบบว่ามันหวานานะมันน้าตาลเบิด์ตทงหนึ่งแล้วน้ำตาลมะพร้าวนะแต่ทานบาแสบบะแสบเนาะทุกคนบอกเลยเลยว้แล้วหน่อยจนโมเมื่อยนางเผาเที่ยวประสบความสําเร็จในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าบดถึงขนาดแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องแต่ว่าถ้าอยากกินนี่เห็ดอีกกได้กินอีกเนาะทุกคนขนมนี่ยว่าอยากถ่ายมันมีแป้งเขาเขาเหนียวนะเหมือนขขาโบน่าแป้งเขาเหนียวเขากำ เฮาแบบกวนๆใส่กันแล้วก็แบบกินได้เลยนะเอ้ยปิ้งได้เลยนะทุกคนปงเอาตามสดสาสตรมากสซ้เมก็สลอยจะไปซื้อนอกกินกันจนว่าเมื่อยอยู่นี่พี่น้องมันเจ็บจนได้ใจเบิ้งยิ่งหมดเเมื่อยอยูคำนี้แหละทำรับขึ้นนี่คอยพี่น้องทุกคนฟันดีลาตีสวัสดีนะพี่น้องไปแล้วเนาะห่อนด้อากาศมันหนีบริหนาวเดนยมันหนีห่อนทุกที่พ่นสิตกมันขึ้นเนียขึ้มเนาะดีใจเนาะเฮดซัมมิ่งก็ดีใจแล้วพี่น้องมันเกินขึ้นแล้วเนาะบ๊าย บายมาเด็กดีแม่มาเอาตบนขนมเค็มขนมเค็มแต่ต่างหากได้ยุดเงี้ยแม่มาหลับเอาทุกคนเราเป็นห่วงลูกสาวบุญเมื่อนชักเสื่อเราอ่ะนอน้นค่ำแม่มาหลับแตกเราไปเด็กแกนี่ประมาณหกโมงน่ะแม่เนาะ